สวัสดีครับ บ้านสวนสมรบอนสีนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ การ ทำจำนวนหรือว่าขยายบอนสีของเรานะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือบอนสีที่ทำการขยายมานะครับนำมาลงกระถางนะครับ เรามาดูว่าผ่ามาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ ผมผ่ามาตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ 4 พฤศจิกายนนะครับ มาดูนะครับ ได้จำนวนขึ้นมา ถามว่าใช้วัตถุอะไรในการ ขยาย นะครับ ในการรองรับ หัวบอนที่เราผ่าขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าขึ้นดีมาก อันนี้เก็บไปจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ เก็บไปจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ วัสดุที่ผมใช้ก็จะเป็น ทรายหยาบนะครับทรายหยาบ หรือว่าทรายที่ ใช้เกี่ยวกับก่อสร้างนี่เองนะครับ ซึ่งตัวนี้เรานำมาล้างน้ำให้สะอาดจนขาวเลยนะครับ จนใสนะครับ แล้วก็ นำ หัวบอนนะครับ ไปลง ไปตากให้พอมันหมาดให้แห้งนะครับ นำล้างให้สะอาดนะครับ ล้าง ยางออกให้สะอาดนะครับ เพราะว่าหัวบอนจะมียางอยู่นะครับ พอผ่าเสร็จแล้วนะครับ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็ นำมาแช่นะครับ <coughs> ผมล้างน้ำด้วย สารส้มนะครับ ใช้สารส้มผสมน้ำแล้วก็ล้างนะครับ ล้างยางให้สะอาด แล้วก็ แช่น้ำยา ไม่ใช่แช่น้ำยานะแช่น้ำปูนแดงครับ ปูนเคี่ยวหมากแล้วนี่นะฮะ ทิ้งไว้สัก15 นาทีนะครับ เพื่อกันเชื้อราแล้วก็นำไปผึ่ง แดดให้แห้งๆพอสมควรนะครับ แล้วก็นำมาลง กระถางตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเห็นว่า ขึ้นดีมากๆนะครับ เมื่อวานผมก็ได้มา36 กระถางนะครับ อันนี้คือชุดที่3แล้วนะครับ <coughs> ทีนี้มาดูว่าต้นบอนที่เรา ทำจำนวนไปแล้วนะครับ ตัวผมนะทำจำนวนไปตั้งแต่ ยังไม่ถึง ตั้งแต่หลังเมษานะครับ หลังเมษานะครับ เราได้บอนจำนวนมากมายเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหนุมานอมพระพานะครับ หนุมานอมพระพา นะครับ ผมได้บอนมาเกือบ ถ้าเทียบแล้วประมาณ1,000 กว่าต้นได้นะครับ เห็นไหมครับ มีอยู่ประมาณ6ตู้นะครับ ใช้ตู้อบนะครับนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราจะ ทำจำนวนนะครับ แล้วก็มีขายออกไปบ้างนะครับ แบ่งนะครับ จะเห็นนะครับลูกไม้สวยงามมากนะครับแดงๆนะครับ สีแดงสีอะไรกัดสีกัดด่างมีหมดนะครับ เห็นไหมครับ บางตัวขึ้นเขียวแล้วก็เริ่มจะกัดด่างสีขาวเข้ามาแล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ต่างๆนะครับ สวยงามเริ่มกัดสีเข้ามานะครับ เริ่มกัดสีเข้ามานะครับ มีด่างแดงด่างเหลืองด่างขาวนะครับ เห็นไหมครับ ตัวผสมนะครับ สุดยอดนะครับ นี่คือลูกไม้นะครับ ลูกไม้มีดแรกนะครับ มีดแรกผ่าออกจากต้นเลยนะครับ จะสวยงามมากเห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆที่กำลังเล่นบอนอยู่นะครับ คนที่อยากทำเป็น เพราะใจรักอยากทำเป็นอาชีพนะครับ หรือว่าอยากมีจำนวนเยอะๆนะครับ ให้อดทนนะครับ ให้อดทนนะครับ บางคนไปเจอจำนวนบอนที่ขายไม่ได้ก็ ถอดใจนะครับ แต่อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งถอดใจเราก็ ทำจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เยอะเองนะครับ ทำจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดสีกำลังขึ้นเลยนะครับ อันนี้นะครับบอนกาบโหด่างสวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ แผงมาจากชัยชนนะครับ ขึ้นเป็นสี สุดยอดเลยครับ แดงทุกใบเลยครับ แต่ว่าแทงหลอดขึ้นมาสีเขียวนะครับ แต่พอขึ้นมาใหม่ก็กลายเป็นแดงไปเลยนะครับ ทำจำนวนไว้นะครับทำจำนวนไว้นะครับ อันนี้เป็นหนุมานอมพระพาเหมือนกันนะครับ จะมีบอนกาบอนเจ้าจักรพรรดิทศกัณฐ์นะครับ ตอนนี้ก็พอโตพอสมควรแล้วนะครับ อดใจรออย่าไปเร่งนะครับ ท่านบอกว่าบางคนว่าโอ้โหเงินฉันจมอ่ะ เงินฉันมาจมกับบอนตอนนี้ขายยังไม่ได้เลยต้องทำยังไงดีนะครับ เล่นตัวที่ท่านชอบก่อนนะครับ เล่นตัวที่ท่านชอบก่อน หรือว่า เล่น ตัวที่ ถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นมืออาชีพในการเลี้ยงบอนนะครับ เราก็เล่นตัวที่ ทดลองปลูกไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไก่ทองประเสริฐนะครับ อันนี้เป็นบอนลูกไม้นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้เลยนะครับ ใบแรกๆที่ขึ้นมานี่จะเขียวนะครับ เขียวแล้วก็มีกัดด่างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่พอใบใหม่นะครับ ใบใหม่ที่ขึ้นมาก็จะมีแดง กัดด่างแดงๆเข้ามานะครับ ทีนี้มาดูใบล่าสุดนะครับ ใบล่าสุดเพิ่งโอ้โห นี่แดง เกือบเต็มใบแล้วครับ เต็มใบเกือบจะเต็มใบแล้ว นะครับ สุดยอดมากนะครับ เริ่มกัดสีกัดแดงกัดด่างเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ บางต้นนี่ครับ บางต้นก็ ขึ้นด่างขึ้นลายนะครับ มาเข้ามานะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ผมให้ดูนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ใบมันแบบสีดำ มีฮาร์ปแดงๆเขียวๆดำๆเข้ามานะครับ สุดยอดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวชายชนนะครับ ชายชน เห็นไหมครับ สวยงาม อันนี้ไม่ใช่สาวน้อยป่าแป้งนะครับ แล้วก็มันอาจจะคล้ายๆพริกกับเกลือแต่ก็ไม่ใช่นะครับ เป็นลูกไม้ผสมที่สวยงามมากครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ แล้วทีนี้กลับมาดู จำนวนที่ลงกระถางไปเมื่อวานนี้นะครับ แทงหลอดแทงใบขึ้นมากันสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมาก ทีนี้มาดูตัวต้นตั้งแม่นะครับ อันนี้มีคนซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า เขา ยังไม่ติดสนใจเท่าไหร่ก็เลยนำกลับมานะครับ ผมก็เลยมาตั้งคือไม่ปล่อยละครับ จะไว้ตั้งแม่นะครับ สวยงามนะครับ เอาไว้ตั้งแม่นะครับ เพื่อขยายทำจำนวนต่อไปนะครับ ขายได้อยู่แล้วครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ แต่ขอกลับมาให้เราในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ พื้นที่แคบๆนะครับ ก็สามารถ ปลูกบอนเลี้ยงบอนได้นะครับ นี่ยังจะขยายอยู่นะครับ ยังขยายเพิ่มไปอีกหลายๆตู้นะครับ ข้างบ้านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยสำหรับมือใหม่ในการทำคลิป เกี่ยวกับคนรักบอนสีนะครับ คนรักบอนสี ทุกท่านนะครับ เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ